เขียนแล้ว
เปลี่ยน หนึ่งเปลี่ยนสอง
เปลี่ยนหนึ่งใบ
ผมเริ่มหลังใช่ไหมเริ่มหลังถือ trigger ไปเลยนะ
แล้วฟินิกซ์อิคิผมอยู่ไหน
ฮะ
ฟินิกซ์อิคิผมอยู่ไหน อยู่ข้างหลังแกไงล่ะ โอ้ไม่ใช่ไหม
จบละ
โอเคครับ
ให้ตายเถอะแก่เกินนะคุณ ทำไมมีการ์ดกับด้านอ่ะ เอาว่าคุณจบไปเลย ก็เดินจั่ว เอ้ยผมยังไม่จั่วเลย เอาว่าช่างมัน ทูเลท
ทิ้ง สายฟ้า
เขาเดินจั่วครับ สามเอเนจี ทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบ ทิ้ง ไรครับเริ่มหลังจั่ว
ตีก็การ
ตี เดี๋ยวคิดดีๆ ตาหน้านะครับผมจะเล่นชินหรือไม่ผมอย่างนี้อ่ะ ผมเล่นชินหรือเลยอ่ะ เช็ค ไม่มีอะไร เข้าโซจั่วผ่าน ต่อไป
เกิดสายฟ้า
สายฟ้าคำราม
ฟ้าคำราม
ไม่รู้ชื่อนะ อ่านไม่ออก
อะไรก็ไม่รู้ผมโกรธที่มันไม่ชื่อเวอร์มิเลียนทันเดอร์
ใช่อ่ะเศร้าว่ะ จริงๆเราต้องบอกถึงหน่อยดีกว่านะเผื่อเราจะเล่นมากกว่านี้ ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไร
โอเค เดี๋ยวก็รู้วะ
เดี๋ยวก็รู้ ลงไปที่อย่าง
จะไปอ่ะ
ในที่มาสามถ้าแวนเป็นจีแคนเดียวเราก็ไม่มีพีโซ ก็มือหนึ่งใบยัดโซ
จะไปเฮ้ยมาวารอบนี้
ตัวสอง
เดี๋ยวครับ
มีคอ
อย่าคอเรียสิครับ
มีเจ็ดใบ อันนี้ขึ้นมา
เกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าลงมาเปิดเจ็ดนะหยิบเวอร์มิเลียนหรือไอสายฟ้าของมันขึ้นมือได้
อ่ะ
ถ้าหยิบขึ้นมือแล้วเอามือหนึ่งใบเข้าโซนไม่ต้อง
โอเค ใครจะทิ้งวะเอาโคโซไปแล้วด้วยวะ
ใช่แต่ว่าเอามาในฝั่ง
มือดีงั้นเหรอเร็วมาก
ไม่
โอเค
เดี๋ยวค่อยคุยกันมาเลย
<laughs> เดี๋ยวค่อยโซบาร์ออกมา ตีไงครับ
แต่อาจจะต้องเก็บไปเรื่องของตัว อ๋อแต่มือเหลือมือ
มือผมมีแล้วนี่
ตีครับตอนนี้บอกว่าเห็นแวนตีบวก5,000
<laughs> การเปิดอย่างนี้ไม่กล้าก่อนแล้วกัน เอาเลย
ตัวหนึ่ง
เป็น damage พลัง van stand and draw ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ทิ้งการ์ดใบหนึ่ง ไร คุณแม่งรู้ดีว่ะ ลงเรียสองตัว แล้วผมจะเล่นเชียนหลีได้อย่างไร
อืม
1ไป2ครับ เปิด7เสียบโซไปหนึ่ง โอเค ผมขอคิดดีๆก่อน เราอยากตินกองทำไมวะจริงๆก็ตินได้แล้วนะ ผมหยิบนี่เข้าโซเลย แล้วก็ตอนหยิบเข้าโซอ่ะ ผมก็บายเลย แล้วผมก็หยิบนี่เข้าโซเลย
อืม
แล้วสับ จะได้ไม่สโลว์สับทำไมหลายรอบ แน่นอนว่าสิ่งที่ผมจะทำสิ่งต่อไปก็คือ เช็คก่อน ก็คือ van ตีเพราะผมไม่อยากโดนใบอะพี่ van ตีครับ หมื่นเดียวไม่มี ได้จีด้วยลืม
ครับ
เช็คเดอะไดทิกเกอร์ ดอทิกเกอร์จบ
อืมนี่จบ pattern เข้าสู่ครับ
เอาละครับ จัดไป
เพื่อนส่วน ทิ้ง ไรออนแวนการ์ด
ไรออนเวนการ
สกิลไรครับ
ครับผม
ตัวนั้นมีไรครับเปิด7หยิบในคนนี้หนึ่งใบ
จัดมาจัดมา เฮ้ย ใบแรก ผู้กลับมาจากความตาย
ใช่
Rising the Phoenix ผมเพิ่งรู้ว่ามีเครื่องอะไรอยู่ด้วย ตัวเก่ามีด้วย
นี่มีตลอด
ผมรู้มันเป็นไฟของตัวตลอด
ก็เล่นไง
มี5,000ได้ปะพอมีวัวมิลเลียนร่างเก่าในโซ
ใช่ เป็นแบบนี้จริงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไม่ได้ออเดอร์ใช่ไหมล่ะอย่างเงี้ย
มันอาจจะ ถ้าเล่นก็คือเอาเชียร์หัวหน้า5,000
ตีเลยสาธุ มีเชียร์ไหมล่ะ คุณชอบ
เดี๋ยวก่อนเลย
โอเค จัดไป
นี่ตีก่อน
เท่าไหร่นะ
หมื่นเดียวเท่านั้น
คิดก่อนอยากให้แค่5,000ว่า ผมจะให้ได้นะผมจะเฉลี่ย 5,000
นี่18,000ตีครับตีบวก5,000
อันนั้นจะเป็น2-3นะฝั่งนี้โอกาสแล้วกันเอาเลย เช็ค
เป็นไง
หนึ่ง damage ไม่มีอะไร
เฮ้ยผมลืมว่าผมต้องเล่น
ออเดอร์จะไม่มีแดมป่ะ
ใช่ใช่ตัวทีต้องเล่น
คือไม่กระทับป่ะโอเคงั้นกูยิงเลย
ใช่
เดี๋ยวมันถ้างานมันได้เชียร์5,000ด้วยใช่ไหม
มันเชียร์ใช่มันเชียร์ 5,000
งั้นผมเปลี่ยนเป็นการ์ดนี่กลับมาก่อน
อ่า
เอาหมด
เดี๋ยวอยู่
ตรงนี้ก็คือการ์ดตรงนี้10,000ตรงนี้ผมไม่การ์ดนะ
อ่าใช่ ลืมไปเดี๋ยวไม่ได้ยิงหนึ่ง damage
หนึ่ง damage
ไม่บอกว่าถ้าเล่น normal order มาเทนนี้ตีจบ battle ขึ้นมาหนึ่งได้
นี่จะเป็น28ป่ะ
ใช่ครับ
นี่ยังไงวะ คงยอมกาดอยู่ดีนะ หรือผมจะปล่อยตาหน้าให้2ทีมันเข้ากูจะยิงแดมไม่ได้
ยังไงนะ
หมายความว่าตานี้ผมจะการ15,000ยังไม่พอขอเท่าไหร่
ขออีก5,000
5,000ให้ชนะ Stand and draw ทิ้ง90,000ทิ้งยากจัง เพราะว่าถ้าผมไม่ทิ้งเพอร์โซล่าอะไรผมจะตายหลายรอบ ทิ้งโซล่าอะไร ไล่ครับ2ไป3นะไลท์ซิวทอนลูเคลียร์วีนัสโซชาร์จ1ไม่ใช่ชาร์จทิกเกอร์สิ หยิบการ์ดจากในโซน1ใบขึ้นมือ ก็คงเก็บใบนี้แล้วนะ ก็ค่ากาดเยอะสุด โอเค นี่สิ่งที่ผมจะต้องทำก็คือ ได้9 energy ก่อน ในโซ่ผมมีเกียร์3อะไรหรือเปล่า ไม่มีหมายความว่าผมต้อง เสียบนี่โดด4ตัวไม่มีตัวเปลี่ยน เข้าทาง ไม่เป็นไร เล่นแบบเดี๋ยวเรียหายก็ได้โอเคสกิลวีนัสครับ จ่าย3ก็มือไปในข้อโซ่ 3G เก็บหนึ่ง คอเกตต่างกัน3ลงไป0 1 2 3 0 0 1 2 3แล้ว3ตรงนี้ไอ้นี่มันจะหาย ผมอยากให้นี่กลับเฮ้ย ผมอยากให้นี่กลับโซนมีตัวเล่น เดี๋ยวกองไว้ตรงนี้ตรงนี้จะเบาบางไม่เป็นไรกอง มันจะเป็นของพวกนี้มี skill ติดมีนี่ติดมีนี่ติดอันนี้บอกว่าโดน call แล้ว van โดน call โรงเรียนหรือกาด ได้5,000 shield ถ้า van เป็น5,000 shield 5,000พลังถ้า van อยู่โซ แล้วก็คนนี้บอกว่า call มา สามารถเก็บหลุมเข้า soul ได้ คิดแบบ จริงๆโทษทีแค่หนึ่งนะ แล้วก็ เก็บหลุมเข้า soul ไปหนึ่งเก็บไปนี้ เก็บไปเข้า soul แล้วไปโยนเก็บเข้า soul ก็บาย ไปเก็บที่สามเลย เก็บลูเคลียร์นี้อยู่แล้ว จริงถ้าอยากเล่นตาหน้าผมต้องเก็บมังกรแล้วนะแต่ผมถ้าผมเล่นอย่างนี้มังกรมันจะหายไป อะไรได้ เก็บมังกรมา จากเด็กเข้าโซ แล้วผม pre-order เลย pre-order ไปนี้ใช้จากโซได้คอร์หนึ่งคอมหนึ่ง คอมโดรีลันชี้คนนี้ได้เทคแวนตีเอามันเข้าโซนะเราคอถ้าแวนสั่งตีเอาตัวนี้เข้าโซแล้วคอรีกา เกียร์เท่ากับอะไร โอเคตีเลย คนนี้มีบวก10,000 แล้วคนนี้เล่นออเดอร์มาบวก5,000ฝั่งนี้ที่ก่อนครับฝั่งนี้ไม่แรงมาก21,000
อืม เจ้า
แล้วก็
เอ๊ะ ไม่
2123
ว่าถ้ามีที่ตรง
ฮ่าฮ่าฮ่า23,000ตีครับ แล้วก็ Vanguard ตี
ผมไม่มีชีวิต
แฟนมีคีย์แล้วพวกคุณเกียร์3 skill ดูด2ใบครับดูด2ใบนี้เข้า soul ตัวมันบวก5,000แล้วจน เราถ้า van เกียร์3ฝั่งเป็นเกียร์3ผมบวกด้วย แล้วก็เมื่อกี้ให้เทคนี้ไงเข้า soul แล้วโดดมา กระโดดมาก่อนเลย แล้วมันเก็บไปหนึ่งเข้า soul ผมเก็บอันนี้เข้า soul กลับมากัน มันจะเป็น van PG พลังไหม เดี๋ยวคุณจะ PG ผมจะได้ไม่ต้องคิด
ไม่ติดเลยมีกี่ใบ
ตอนนี้เหรอ7ใบ แล้วก็เฉลี่ยจะเป็น8ใบ ให้ตอนตีเสร็จ
พีจี
ทวินได้ครับ first check second check แปลกๆ trigger ผมอยู่ไหนหมดวะ เฉลี่ยครับเข้า soul ตัวไหน อันนี้2 3
แม่นะ
ตีไป ผ่านแล้ว
ไม่ใช่
6 7 8 9 10ของมือ10ไม่หว่าผมลืมไปไม่ได้รับใบประตู ได้ผมอยู่ไหนมีเพอปะ
เสร็จแล้ว
จัดไป
ไม่มี นกตัวที่หนึ่ง
นกตัวที่หนึ่ง
นกตัวที่สอง โอ้ย
โอเคครับ
วอร์มิเลียนมี ร่างแรกในโซน เชียร์แถวหน้า5,000
จัดไปครับ
ตัวนี้เชียร์แถวหน้า5,000ที่เหลือเป็น กดตัวนี้5,000
ไม่ตายแน่ ฮัลโหล
อืม มีเชียร์แถวหน้า5,000
โอเคครับ
ขอเชียร์
<laughs> ผมรู้สึกถึงความตายที่กำลังคืบคลานเข้ามาแล้ว
สกิลแวนการ์ด
จัดไปครับ
โซบัสหนึ่งเวลาตีเรียเลือกเรียของช่องตัวเอง
ของช่องของแวน
แล้วก็เอฟเฟกต์
ตัดใช้ได้ไปลง ได้ skill 2 skill วะ
ใช่บอกว่าคนที่โดนตีฮิต
บายบาย
จะตายไปบ่อยแล้วก็ถ้าอีกฝ่ายบอดลงผมได้เชียร์แถวหน้าหนึ่ง เราจะไม่มีปัญหา อ่ะทีนี้วิธีเล่นของจังหวะนี้คือ
เฮ้อ เอาเรียเปิดก่อน
เราจะไม่ตีก่อน
โอเค ตัดพลัง
ตอนตีจะมีบวก5,000จะเป็น23 38
ด้วยความที่ว่าผมไม่ได้ trigger เลยค่ากาวมือผมก็จะกระจิกกระจอยมากๆฉะนั้นผมน่าจะต้องรับไปเลย
ก็เลยต้องไปกันเรียน
ใช่ ประเด็นคือมันจะต้องมีเลนหลังๆที่มันโคตรแรงหน่อย โอมิเลียนวิ่งเท่าไหร่
ไม่แรงเท่าไหร่ที่ฟัง
ผมว่าผมจะเล่นโลไปแล้ว ฝั่งนี้มันจะวิ่งเท่าไหร่
ถ้าเวอร์มิเลียนฮิต2ตัวจะบวกอีก5,000ได้ตอนนี้มีตีความหนึ่งบวก10,000ได้
ถูกปะ
คือก็เวอร์มิเลียนคงไม่ฮิต2ทีหรอกที มันก็เป็น
ก็
สตาร์ทอันนี้20,000ความหนึ่งจะเป็น10,000 10,000 30,000 45,000โคตรแรงเลย
อืม ผมว่า2ทิกเลยก็ตาย เพราะผมว่าคุณไม่ออกทิกเลยรอบนี้ ฉะนั้นรอบนี้ผมควรจะ รับการโอเครับเลย ไม่ตก trigger ไม่ตก trigger นี่เศร้าหน่อย โอเคมาเลย
ถ้ารับเลย
ก็ออกบายก่อนชัวร์แล้วป่ะ บายคอมไหมคอมจวน
ชื่อหนึ่ง
ก็คือบายก่อนบายไม่มีอะไรคือเสร็จบายป่ะ
ข้อหนึ่งจบ
คอมหนึ่งจั่วได้
แล้วที่หนึ่ง
เป็นคนบายนะ
ของบ้านหนึ่ง
ใช้เทิร์นตัวเองจั่วได้
ทีนี้ ถ้ามีตัวมี trigger ได้เป็นตัว
ก็คือจะเป็นฮาเวฟ
เรื่องของช่อง
มัน28นะ
ใช่
ฉะนั้นผมจะการ2ได้4-3ครับเอาเลย
ของ trigger
อันนี้ เป็นบายนะ
อันนี้เป็นอะไร จบ battle ครับเล่นออเดอร์มาทิ้งมือหนึ่งมือหนึ่ง
1 damage ขอ trigger หน่อย เนี่ย trigger อาจจะไหวแล้วบวกหมื่น ผมเกือบลืมว่ามีนี่อยู่เดี๋ยวต้องใช้ เท่าไหร่
มีสี่ครับ อีกฝ่ายบอลโล่งแล้วตอนนี้เชียร์เพิ่มอีก20,000 35,000 43,000
วะ โอเค ข้างนี้ไม่ boost เท่าไหร่ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวที่สี่
ถ้าข้างนี้มันต้อง boost อยู่แล้ว
ไม่ข้างนี้ข้างนี้มันจะเกิดใหม่ไปเลยแต่ว่าตรงนี้มัน
นับดี
16,000 16,000บวก35,000 51,000
เลขโคตรแรงถ้าค่านี้อะไร
เดี๋ยวตีนี้ตีไม่บูทใช่ปะจะบวกอีก10,000ได้เป็น20,000
45ป่ะ
40,000 60,000แล้วเกิดฟินิกได้
จริงๆรอบท้ายอ่ะ
เทคเข้าสุดท้ายจะมีแค่ เชียร์5,000เป็น20,000 40,000
เลขมันแปลกๆด้วยเหรอแล้วผมว่า
ไม่เสียดายถ้าผมได้ฮิวผมจะเอาฟินิกลงหลุมแล้วก็ออกมาสองตัวได้
โอ้ ไม่ได้ไม่เหรอผมดำสี่ไม่เหรอถูกแล้ว
อ๋อใช่ไม่ได้
ถ้าผมได้ออก trigger อ่ะแล้วพออย่างนี้นี่51ใช่ไหม
เออ
43ไม่ นี่15ไม่ได้เป็น30,000 53อันนี้พอ ถ้าออกมาครั้งสุดท้ายเป็นเท่าไหร่
40,000
รอดนี่หว่า รอดก็รอดรอดก็เล่น อ่ะ อันนี้15,000ใช้นี่นะครับออเดอร์จ่าย3บอกว่าเล่นจากในโซได้ 3G การ์ด15,000ใช้เสร็จจากใต้กล่อง มันจะเป็น43เป็น53ผมมี trigger
นี่จบ battle ที่ในการตีที่สองทีไม่ฮิตแค่ทีเดียวนี่
นี่คือ
เฮ้ย
อ่ะอันนี้60,000นะ
ชีมีหนึ่งบวกหนึ่ง
อันนี้ให้ PG PG
จบ battle ออกมา ฟินิก
ครับผม
ชนะหนึ่ง
41นะ
5,000 5 4
20,000เป็น43รอดแล้วสลัดดู มันไม่มีตาได้แล้วหน่อยคือสุดได้เลย เอาล่ะ ก้าวมือผมมีใบเดียวอย่างสิ่งเดียวที่ผมทำได้คือ ได้ 6G เป็น 3G เสียบมือบรุก ก็ขอ0 1 2 3 0 1 2 3 แปลกๆเดี๋ยวนะถ้าผมเล่นอย่างนี้มัน ออกมันได้เพราะผมมีท่าเข้าดูเข้าออกเข้าออกอยู่นี่หว่า โอเค เดี๋ยวผมคิดดีๆก่อนนะมันต้องทำไง มันจะมีนี่กันนี่นี่กับนี่ติด ผมต้องทำนี้ก่อนพอยที่ผมจะเสียบอะไร ต้องเสียบ2ถ้าผมเสียบ2เข้า ผมก็ต้องดูนี้ เข้าออกเพื่อเอาออเดอร์กลับมาเก็บ แปลกๆว่ะ เหมือนมือมันขาดไปใบหนึ่งอะนะ ขอคิดดีๆก่อนว่า play ที่ดีที่สุดไม่ใช่ play นี้หรือเปล่า หรือไม่เก็บออเดอร์เลย ไม่เก็บออเดอร์เลย โหดกว่าชัวร์ อ่ะงั้นผมทำนี้ก่อน อันนี้เสร็จเก็บเกียร์สองก่อนครับโอเคทีนี้ใช้ทำนี้ ผมน่าจะเก็บใบนี้เข้า แล้วโดดออกมาใหม่ อันนี้เก็บมาครับเก็บออเดอร์เข้า แล้วก็อันนี้บวก5,000เพราะว่าออกมาจาก แล้วก็ อ๋อโทษที ถ้างั้นเกียร์สองผมไม่เก็บละผมเก็บลูเคียน่าจะแรงกว่า เพราะว่า ลูเคียมันเชียร์หน้า ถ้ามันเล่น4 wave มันจะเป็น value 20,000อันนี้เสียบเป็นลูเคียแทนไม่ใช่เกียร์สองละ โอเคมีบวกหมื่นด้วย เพราะว่ามีลูเคีย มันก็จะเป็นเชียร์หน้า15,000อันนี้เล่นออเดอร์เล่นออเดอร์ก่อน ต่อออเดอร์ครับ คิวนี้ตีเข้าออกได้ แล้วก็
ซีบีด้วย
CB ด้วยโทษทีCB นี่ CB trigger ดีกว่า จู่โจม อันนี้อยู่ที่ โอ้บวกพันด้วย อันนี้อยู่ที่18,000 23 43
โดน 60,000
อย่าตก trigger สิครับ ตก trigger เดี๋ยวผม
เอาคุณก็รอดเพราะตกแดมไม่ใช่เหรอ
แต่ผมได้ไม่ออกนะ อันนี้23 23บวก15,000 38
ไม่ตรงไหนเดินดู
ไม่เข้าไปมีสิอาจจะมีสี่เลย ผมจะได้5,000ได้เลยเนี่ย ผมบวกหมื่นแล้วกัน
โอ้
เฮ้ย
ทำไม่ได้
สอง trigger van ตีครับ ไม่เป็นไรถ้าผมได้ over ผมจะได้ wave เพิ่มสูตรนี้ก่อนเอาจั่ว แย่มาก แล้วก็สูตรนี้เข้าออก ก็ห่อตัวนี้ตัวเดิมเพราะว่ามันได้มัน ลองรู้สึก เก็บออเดอร์มาเลย
เท่าไหร่บ้าง
Van อยู่ที่21 31 46 2 คีครับ
เช็คเกอร์ฮิต
Twin drive first check critical trigger ทั้งหมดที่ Vanguard second check 2 damage ไอ้สามดิ โอเค
ไม่ไหว
เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ยแต่ผมไม่ตก trig ตรงนี้มันตายชัวร์ ตายนิ่มเลย